กดไปเลย กดไปเสีย อย่า
อ่านี่อ่ะ นี่อันนี้
พอหนูไม่เอาลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
หนูขี้เกียจ
อืม
หนูไม่ชอบกดลูก หนูจะเดินไปก่อน โอ้เยอะมาก ประตูเปิด
ก็ตีสิตีมันสิตีให้มันตายก่อนสิ
ตีตี ไหนอ่ะไหนอ่ะไม่เห็น
ตายหมดแล้วเหรอนั่นไง
ประตูไปแล้วไปก่อนโอ้โหเพื่อนเยอะโอ้เพื่อนเยอะมาก โอ้โห โอ้หนีตก
ยังไม่หมดเนี่ย อืม
มันตายแล้ว มันอยู่ไหนเนี่ย หนึ่งหนึ่ง
มีก่อนยังมีอยู่หน่อยยังไม่ตาย
โอ้ เยอะมาก เปิดแล้วประตู มันกำลังทำลายหนูอยู่
ไปไป ไปตรงนี้ก่อนเลยอืม
เอา มันหายไปหมดแล้วโอ้เยอะมาก หนูสามารถมีระเบิด
ยังไม่หมดเลยยังไม่หมดเลยกลับมา
เอา
วิ่งกลับไป
หมดยังเนี่ย
ยังเดินไป
เดินไป
อืม
นั่นแหละ เอาแล้ว ประตูเปิดแล้วเหรอ มันหมด
ไปไปเดินไป
เพราะประตูมัน หนูกินก่อน
เพื่อ นี่ก็ไม่ได้ กดไม่ได้ ตีดิไปตีมันก่อน
ตายแล้ว
มันเก่งไป
กดตรงนี้ <laughs> ได้แล้วแล้วกดตรงไหนอีกนั่น นั่นแหละ ไปเล่นเลยพ่อจะรอเลย อุ้ยพ่อไกลทางเยอะเลย ถึง หนูไม่ชีนะกัน
อืมทิ้งทะเลก่อน กดได้หมดเลยสามอันเนี่ย กดตอนมันมีตัวสิ ตอนมีตัวยังไม่หมดเลยยังไม่หมด
หมดแล้ว เฮ้ย ตายหมดแล้วเหรอ
ยังมีดูตรงนี้มันต้องเป็นโซนมันถึงจะหมด ตีต้องมา ยังไม่หมดเลยแล้วก้อนตรงเนี้ยตายแล้วไม่หาย เหลือตัว หมดแล้วไป
โอ้ชนเสา เฮ้ยเยอะมาก ตายหมดแล้วโอ้โหเยอะ
โอ้โหตาย ตายยากเลย
อันเนี้ย
อันนั้นไม่อันนั้นไม่ต้อง
เอาไว้ เนี่ยมันจะหมด
มันมันจะไม่ตายของมันเลย
ตายหมดแล้วไป
อืม อืมไม่เสียตาย
เพื่อนๆเป็นวิญญาณหมดเลย
อืม นั่นแหละ
อืม ไปเลย เฮ้ยเราสามารถขึ้นได้ปะอันนั้นอ่ะ
ไม่ได้
อ๋อ มันมีพลังวิเศษใช่ปะ
อืมข้างบนเลย
มันตายหมดแล้ว
ก็ต้องกดลง
ตายมาแล้วประตูเปิดแล้ว ระเบิดด้วยกัน แล้วตายมาแล้ว จบแล้ว
ยังยังไปเกิดอีก อืมตัวเลย ผมนั่งเลยนะ อืม นี่ป่ะ อ้าวอืม อืม
มันตายมาแล้ว
อยู่ตรงนี้
หนูไม่
โอ้ย
ตายมาแล้ว โยพจังโจนโยพจังโจน
นี่ป่ะ ไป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 ทางนี้
หนูจะตาย โย่ ถ่ายคลิปเสร็จยัง
อืม
ถ่ายคลิปเสร็จยัง
เสร็จแล้วแป๊บนึง
เสร็จแล้วเหรอ ถ่าย
รอก่อน
ถ่ายคลิปเสร็จแล้วเหรอ?